ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Animal Lover นะครับ Channel วันนี้จะพาชม ฟาร์มไก่นะครับ ฟาร์มไก่ที่ เพาะเลี้ยงนะครับ บริเวณฟาร์มก็จะมีคลองนะครับมีคลอง ติดกับฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์มบ้านๆชนบทนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไก่ที่เราเลี้ยงเพาะไว้นะครับ ไก่ตัวนี้ก็ซนหน่อยนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนเชียว ไก่ของเราก็เพาะอยู่ไว้นะครับมีหลายรุ่นทีเดียวนะครับ มีที่ขังไว้แล้วก็มีที่ปล่อยธรรมชาตินะครับ ภายในฟาร์มเราก็ มีต้นลำไยนะครับ ที่ปลูกไว้ ก็เลี้ยงกันแบบธรรมชาตินะฮะ ปล่อยกิน กินหนอนกินไส้เดือน บริเวณ ในฟาร์มของเรานะครับ ครับอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่เรารักนะครับ มีความสุข นี่ก็เป็น รังไก่ที่ ทำไว้นะครับ ใช้ฟางใส่ตะกร้านะครับ พอเขาไข่เพาะลูกเสร็จแล้วเขาก็จะเนี่ยเอามา แยกไว้นะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ ด้านในของเราก็มี เป็นชุด กับปลาก๋อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สายเยียนะครับ สายเยียคือไก่ ไก่สีเหมือนตัวเมียนะครับ หรือไก่กระเทยนั่นเอง นี่แล้วก็มี คอก สำหรับเลี้ยงนะครับ อันนี้เราก็ปล่อยไปกินธรรมชาติด้วยครับปล่อยให้เขาออกไปกินอาหาร อันนี้ก็เป็นรุ่นห้าเดือนแล้วนะครับ ห้าเดือน เลี้ยงไว้ใกล้คลองนะครับ เขาก็เดินหากินกัน ตามธรรมชาติ ไก่ก็ไม่เครียดนะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็หากินกันบนต้นลำไยเวลานอนก็นอนบนต้นลำไยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่อง Animal Lover Channel นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับ ก็ลากันไปด้วย นี่ครับ สายเยียนะครับ พ่อพันธุ์นะครับเนี่ยทั้งสองตัวเลยนะครับ พ่อพันธุ์สายเยียนี่นี่ สีเหมือนตัวเมียเลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ